ขอปัดหน่อยเด้อ ตาเด้อ ที่มันเยื้อยนอกนี่นะ ตัดแต่งพัฒนา วันนี้วันพ่อแห่งชาติ พัฒนาเส้นทาง ทางประโยชน์ใช้ร่วมกัน ให้ร่วมกันพัฒนา เพิ่นว่าอย่างนี้เนาะ เห็นไหม พัฒนา พัฒนา เห็นไหม แค่นี้ก็เป่งขึ้นมาแล้ว ลูกหลานเตียวไปเตียวมา จะได้ไม่เกาะหูเกาะตาเขา พัฒนา พัฒนา เส้นทางไปวัด เส้นทางแห่งธรรมะนั่นนี่ เส้นทางของธรรมะ เส้นทางแห่งธรรมะ เป่งขึ้น เดี๋ยวค่อยเก็บอีกทีนึง อ๋อ ดีละ เห็นวิหารธรรมละ วิหารธรรม โอ้ อันนั้นเป็นต่อนะนี่ เป็นรังต่อนะนี่ ต่อใหญ่ต่อหลวงนะนี่ อ๋อ ขอดูต่อ ต่อใหญ่ต่อหลวงนะนี่ โอ้ รังต่อ รังต่อหลวงนะนี่ โอ้ ขอดูหน่อยเด้อ ท่านพระครูเด้อ ขอดูตัวต่อหน่อย อ๋อ เพิ่นมาเพิ่งบุญ ท่านพระครู ท่านเจ้าคณะตำบลนั่น เพิ่นมีบุญบารมี วัดสารภีนี้มีรังต่อ รังต่อเด้อ ต่อเงินต่อทอง ต่อทรัพย์ต่อลาภมงคล ยอด